ตัวอันนี้มันเรื่องนึง
เออ มองอะไรหาอะไรลูก อืมอ่า เนาะ
อย่า
อืม อืมอืมเนี่ย อืมอืมอืม โอ้ โห ปูดน้ำลายเก่งนะเนี่ยฮะ ไหนหนูชื่ออะไรคะ น้องกระตังโอ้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 น้องกระตัง น้องกระตัง โอ้โห โอ้โอ้โอ้ โอเคเทคสองผ่าน ผ่านไหม ผ่านไหมลูกบ๊ายบายดิมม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  อ๋อเทคสองพอก่อน <laughs> โอเค